หนูเล่นวางบอลไม่เก่งนะหนูเล่นเป็นแต่ hardpoint แต่เล่นได้พี่เล่นเลย เอาน้องไททันสวัสดีครับ
สวัสดี
โอ้โหเจอแคนเฮดวายด้วยชิบหายละ ชิบหายแล้วเจอแคนตึงด้วยพี่ชาย เฮดวาย วันนี้ไททันไม่ได้ไปเรียนนี่หว่าพี่ลืมเลย
โดนอะไรวะเนี่ย
ตายหนึ่งครับ
มีน้ำตัวหนึ่ง
อุ้ยอืผมตายผมเก็บไปสองละ
บันไดคู่ค่ะ
กลางเพียบ
กลาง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 เยอะ
เอเข้า
กลางฝั่งเอเยอะมาก
อุ้ยโดนดัก นะครับ อุ้ยแม่งรู้ดีด้วยเนี่ย เฮด วาย เนี่ย <laughs> มันเล่นอย่างกับโปพี่แคนตึง
มันรู้มากจังวะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่เฮด วาย มันแคนตึงพี่ เขาตึงในวางบอมอะแต่ hardpoint ไม่ค่อยตึงหรอก วางบอมแม่ง แม่งรู้มากบอกเลยโคตรรู้อะ แตกหนึ่งแตกสองพี่แตกสองละ เกือบตาย
บันไดคู่อีกตัว
เอไหมเอเอเหลือตัวตัวเดียวตัวเดียวตายตายตายเอ้าตัวนึงอยู่ไหนอะ
เอคู่
อยู่กลางสวยพี่สวยวู้ รู้ดีหรอรู้ดีหรอ
ออกออกไปกูยังไม่ทันได้เหนียวไกลมันรู้มากที่หายเลย
รู้ใช่ใช่พี่มันรู้พวกนี้มึงอ่านเกมเป็นพี่ต้องระวังหน่อยอะต้องอ่านเกมเผื่อนะไอ้พวกนี้มึงอ่านเกมเผื่อเป็นสไน อุ้ย
ผมมันบุกเลยนะครับ
ตายหนึ่ง ระวัง sniper นะครับ sniper มีตัวหนึ่ง
ไปกลางแล้วมั้งเนี่ย
อุ้ย
กลางโดน
ดูกลาง
บันไดคู่เออ
โอ้โหผมตายยิงแม่สั่นเลย
บ้าง
กาลิว ไปโยกเขาโยกไปบีอะ
บีมา
มีบีอยู่อีกตัวหนึ่งนะนะครับพี่กำลังโยกสไนไม่รู้อยู่ไหนนะ เอาสไนอยู่กลาง
อยู่กลางอยู่กลาง ปวดกับพนายอยู่
เฮ้ยไม่ตาย
สวยพี่ บี
อยู่
หนึ่งตัว
อยู่หลงปี
นั่นแหละนั่นแหละ
วิ่งทางประตู
เออเออ
อุ้ยแต่ตั้นอยู่ซ้าย
โอ้ยเท่ตัวเดิมเลย ตัวเดิมตัวเดิมไม่ใช่รู้เยอะ
จะบิดสวยหลบได้สวย
เออมันนิ่งยัง
ช็อตซีอืไม่เป็นไรไอตัวเนี้ยโหด
อุ้ย อืม
กาลิวยิงแม่นด้วย ไม่พี่ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ตายหนึ่ง
กลางกลางกลาง
เอาแล้ว
ตายสองตายสองตายสองไอตัวรู้ดีตายแล้วพี่ ยังเหลือ snipe นะ
บันไดคู่ตัว
ระวัง sniper นะครับ เขาเก็บ bomb แล้ว
บันไดคู่บันไดคู่
อืมมันในคู่ตัวท้าย
โอเค โอเคครับ อือหือ
อีกนายนะ
เอาเพื่อน
กำลังไปพี่ สวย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 ยิงได้สวยยิงได้สวย
ยังไงเรา
โคตรโหดพี่โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรลุง ดูดักห้องให้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีเยอะมีเยอะมีเยอะ
ว้าว
มีมีเข้านะ
โอ้
ไม่ต้องห่วงเข้ามีเข้า
เฮ้ย อุ้ยไม่ตายนิวตัน
เบ็ดเรามา
อุ้ย
สวย
โอ้ยแหลงแหก
อืมเมตา
ว้า เขาบุกโหดเหรอพี่ บีมันบุกมาใช่ไหม เดี๋ยวหนูดูบีให้ เข้ามาขามอน
มาแต่ตลอด
บีเจ็บหนึ่งครับบีเจ็บหนึ่งบีเจ็บหนึ่งผมโดนแฟด โอ้ my god
โอ้โห
สวยสวยสวยพี่ระวัง snipe sniper อยู่แถวกลาง
เฮ้ย
สุ่มกลาง เฮ้ย
เปลี่ยนมา
มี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  ไปไหนวะ
แดงปะ
ไว้แตกหนึ่งโอ้โหข้างหนู นั่นแหละประตูสวยเหลือ snipe ตัวเดียวไม่รู้เก็บปืนกลเปล่านะ snipe อะ
ไอ้พวกนี้ยิงในดับสีไม่เก็บทนายอ่ะ เอ้ยมันไม่เก็บหรอกปืนกลอ่ะทนายถือแล้วเราถือเลย มันทำไม่เป็นอ่ะพวกเนี้ย
เหลือโลนิน
รู้สึกมันไม่ค่อยแม่นนะสไลด์ป่าดเลยพี่
เอ๊ะ
snipe อะ
ระวังได้ไหมเนี่ยบีเอ้ยเฮีย
อุ้ย <laughs> ไม่ค่อยแม่น
ปลาหรือปลาละ
เฮ้ย
เอ๊ะนั่นไง
เรียบร้อย
ตัวหาย
เออ
โคตรโหดโคตรโหดเจ็บบีคุมยากว่ะพี่บีแม่ง แม่งเล่นเป็นอะ
มันดุมันดุ
เดี๋ยวเราเล่นเป็นอีกแล้วเดี๋ยวหนูเหนียวบีฮะ
ในวันไทยคู่วิ่ง
รอพวกระบบหลังเนี่ยพวกชอบรอรอดัก
แตกหนึ่งครับ สวยสวยสวยพี่
ตาย
ผมคุมให้
ฮะฮะ
อุ้ยกลางสองตัว อ่ะระวังออกรถเหลือง
แตก
สวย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  ระวังกลางระวังกลาง ผมกำลังกลับไปคุม
กลางมา
สวยพี่อีกตัวหนึ่ง
มีตัวนะระวังอยู่ห้องแดงอยู่ห้องแดงเรา
อยู่กลางมั้ง ห้องแดงเรา
โอ้ย โดนโดนโดน
ตรง หน้าห้องแดง
โดน โดนผู้หญิงยิงตาย
โดนดิครับโดนดิครับ
เอ้ยเด็กมาก็มีแต่ผู้หญิงเหรอ
อะไรครับพี่ใช่ผู้หญิงเยอะแล้วก็ผู้ชายด้วย
เทปมานี่มีแต่ผู้หญิงเหรอผู้หญิงเยอะมากเลย
บางคนเขาเขาเอาลูกแฟนขึ้นนะพี่
โดนผู้หญิงยิงถึงที่
แต่ผู้แต่ผู้หญิงโตจริงก็ก็เยอะอะเยอะเยอะแคนทิฟไวผู้หญิงเยอะเล่นเก่งด้วย
อ๋อ
อุ้ยระเบิดระวัง
ไหน
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสองตายสองโอ้ผมตายอยู่กลางกลางกลางฐานเรา มันหลุดไปแล้วนั่นแหละนั่นแหละตอนนั้น
ทางเดินทางมาแล้ว
โอ้ย ตังเข้า
โอ้โหย
ลูกซองลูกซองระวังระวัง
อ๋ออยู่ไหนอะน้อง
สอง
โอ้ระเบิด
อยู่อยู่ หออะไรวะซักรีดไหม
ฉีดยาฉีดยาแล้วก็ไปบวกเลย
อืมบีอย่างเยอะ
อุ้ยเป็นไรพี่เป็นอะไรพี่โอ้โหลูกซองแม่งก็จะยัดตูดด้วย
โอ้โหหนึ่งสามหลังก็เข้าเข้าเข้ามา
สลับสลับสลับ
โอ้เราตัดสินแล้วอ่ะเราตัดสินแล้วเนี่ยรอบสุดท้ายแล้ว
เหมือนเดิมพี่เขาชอบเล่นตรงไหนอะก็ระวังตรงนั้นพี่ระวังกลางกับไอ้บันไดคู่อะระวัง แล้วก็ระวังบีด้วยเดี๋ยวเขาเขาถมบีเขาเล่นบีเป็น
มันจะมีตัวหนึ่งอะชอบซ้อนหลังเออะ
บันไดคู่อุ้ยเฮียตายแล้วเปิด
อุ้ยระเบิด แตะหนึ่ง
อยู่บันไดคู่อ่ะเยอะ
ใช่
แตะสอง
มีตัวนะมีตัวนะ
บันไดคู่นะ
เบียร์
อ๋อระวังบีด้วยหนึ่งตัว ผมไม่กล้าไปว่ะเดี๋ยวผมหยุดแถวๆเนี้ย กลัวโดนดัก ระวังเขาดักดักนะนะพี่ระวังนะ เฮ้ย
อุ้ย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 ไอ้เหี้ยเห็นแล้ว
บันไดคู่
เห็นแล้วเห็นแล้วไม่ทันไม่ทัน เป็นแม่งโคตรนิ่งเลยการดู
เข้าเอแล้วปะ
เฮ้ยเข้าเอแล้วเสียง
อยู่ขวา
แตกหนึ่งอยู่อยู่
เอตัวท้ายระวังออกปาก
อยู่เอตัว หนึ่งตัวหนึ่งตัว ตายเว้ย
ตัดสินแล้วโอ้โหตัดสินพอดีชนะ
สวย
จะตูว้าวว้าวว้าวกูกูพี่กู
ชนะแล้วชนะแล้ว
โอ้พี่โอ้โหสุดยอดครับพี่
<laughs> ขอเยอะนะ
โอ้ย ปวดนิ้วหมดเลย ปวดนิ้วหมดเลย สวยจัด โอ้ชายใหญ่อะเจอชายใหญ่ปะ
อย่างเออ
<laughs>
ไอ้
<laughs> เฮ้ยมีคนเห่อปืน legend <laughs> คนเห่อปืน legend
เออมีเปล่ามีเปล่าเนี่ยมีเปล่า เออมันก็รีเจนเนี่ยนี่หว่า
<laughs>
เอฟซีนี่หว่า
เขามีกันเกือบทุกคนอะพี่เขามีแต่พี่เนี่ยเพิ่งเพิ่งมีปืน legend กระบอกแรกอะ <laughs> เป็นไงพี่มันรู้สึกยังไงพี่
รู้สึกยังไงดีวะ แต่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำแล้ว
<laughs> รู้สึกดีใจ <laughs> โอเค
เอ้ยดีใจแล้วได้ได้ได้ทำสิ่งที่อยากทำแล้วคือแต่งปืนแล้วให้คนเก็บไปเล่นอ่ะ
เดี๋ยว
แต่มันเล่นไม่ได้อะ
<laughs> อ๋อ
มันเอาปืน พี่มายิงพี่แล้วแล้วเป้ามันดีดขึ้นฟ้าน่ะอย่างฮาเมื่อวานเนี่ย
เออ สักหนึ่ง มองไม่เห็นโดนไปนั้นหนึ่ง
มาดิครับก็มาดิครับ น่าตาย
เจ็บเจ็บหนักมากตัวนั้นอะสวยสวยพี่ ไปไหนกันหมดวะ ตรงนั้นโดนแล้ว
อือหือ
อืมข้างหน้า แม่งโผล่มาจังหวะที่หนูแบบซูมตรงนู้นพอดีเลย เออตรงนี้มาอีก สวย อุ้ย โอ้โหโรชอยสี่แม่ง ไม่มีใครรุมมันเลย เฮ้ยตายแล้ว
อืม
<laughs> ชิบหายแล้ว อืม อืม เถื่อนด้วยเถื่อนด้วยพี่ <laughs>
โดนห้องนี้ยิงอีกแล้วอยู่ในห้องไม่ได้ออกมาเลยอะ
ตายตาย
อะไรอะไร ได้ยินเสียงเป็น
ส่งแล้วกลับมาได้แล้วพี่ ใจเย็นใจเย็น
อืม
เกิดไหนกันวะ
ตรงน้ำแล้วผาน้ำแล้ว
น้ำ เป็นยิงไงฝั่งนู้น เพื่อนแตก
ขึ้นห้องผาน้ำไปแล้ว
โอ้ปืนไฟ วางปืนไฟพี่ตรงกลาง สวอละ โอ้โห โอเค ได้ได้ได้
โอ้โดนหน้าต่าง
เอ้ย อุ้ยโหข้างหลังสอง
อืม
เออสวย อุ้ยเดือดจังวะ เดือดจังอู้ เป็นไงพี่ เอ เค สี่เจ็ด <laughs> โอ้เบต้าตัวโหดโหดครับ หลังไม่มีกายยิงเลย
เอเค
ไม่มีสายเลยเหรอ
โอ้ยสองตัว อุ้ย เอ เค เอส เจ็บวะ
อืม โอ้ไม่ได้คนดักอยู่บนบ้าน
อือหือ
อ๋อ เอส เคเอส
รถบัสเหลือง
อยู่นี่เองเจอละแม่งยิงหัวพอดีเลยนัดเดียว อืมระเบิดอีก โอ้ระเบิด มันยันระเบิดเก่งมากเลยยัดแต่บนบ้านบนบ้านกูเอาทอฟฟี่มาเหรอ <laughs> กูเอาเดี๋ยวเอาทอฟฟี่มาเล่นเลย อืม
โหติดเหลี่ยม ไม่ตาย
อืม โอเค
Lost the lead. Recon standing by. Repeat. U A V recon is standing by. It's too close. Fight harder.
อืม
Taking the lead. Friendly hunter killer drone deployed.
โอ้โหไม่ตาย
โอ้ยตัวซ้อน อืม
Hunter killer drone deployed.
โอ้มันหมอบสวยสวยสวย เอ เค สี่เจ็ด ชายใหญ่อ่ะ นี่โดนชายใหญ่ไปนี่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 เอสเอสนี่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  <laughs> พี่ลองไปดูอ่ะมันอาจจะไม่ได้ก็ได้ บางทีมันบังไว้อ่ะ มีอะไรบังไม่รู้อ่ะ
ดักอย่างเดียว
โอ้โห อยู่นี่ตัวหนึ่ง
อ่าอ้อมมาแล้ว ซ้ายซ้ายเครื่อง
เล่นซ้าย อุ้ยไม่ตาย ตายไหมพี่ตอนนั้น เออ
ตายนี่
เดี๋ยวพี่คุมซ้ายไว้นะ เดี๋ยวหนูคุมบนนี้ให้ อีเคซีเจ็ดยิงไกล หายละ อุ้ยโอ้โห กูมันเล่นโหดกันนะวะพี่
โอ้ไม่โดน
อุ้ยซีโฟอีก อือหือ
โอ้มันโยนซีโฟ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ยไม่ตายปืนอะไร เอ เค สี่เจ็ด เหมือนกัน แม่งติดคูณสี่เหมือนผมเลยพี่
อืม
ไอเวกเวน
เออตัวเดียวกันเลยนะ เดี๋ยวลองบ้างดิ เก็บมาเล่นแล้ว
ยิงไม่ตายหนึ่งตัว
มันมาแล้วอ่ะสองตัวเลย
ตายหนึ่งอ่ะ
โอ้โหเจ็บหนัก
ตายละ อุ้ยโหยิงตัวนั้นไม่ตายเฮียโอ้ เอ เค สี่เจ็ด มีคนเล่น เอ เค สี่เจ็ด ตามผมพี่กี่ตัววะเนี่ย ไอ้เหี้ย
เออ
แต่งตามสองสามตัว
ตีน
บอกแล้วแม่งแม่งแม่งต้องมีคนเล่นตามไม่น่าเล่นเลยเฮ้ย
ตีตีนก็ตีนก็คือ
สุดโกงกูจบละ ทีนี้สู้เขาไม่ได้เลย
จะนอนว่ะ
อ๋อ ทีนี้สู้เขาไม่ได้เลยอ่ะโหแม่งเอ้ย รุ่นนี้ผมเล่นซอสพริกดีกว่า <laughs> ให้มันเล่นตาม โอ้โห มันยิงแม่นด้วยนะสู้ไม่ได้
Losing this fight.
โอ้ โอ้โห เอ เค สี่เจ็ดแบบตีคูณสี่ทั้งนั้นเลยพี่ <laughs> สู้ไม่ได้พี่ เอ เค สี่ตีคูณสี่สามตัวไอ้เหี้ยใครจะไปเล่นด้วยอ่ะ โอ
โด้นตัวมันสามนัดตาย
เออมันมันแรงพี่ที่ที่หนูเล่นเพราะมันแรงเนี่ยแล้วติดกล้องให้มันยิงยิงง่ายๆไม่คิดว่ามันจะเล่นตามไปดิ โอ้โอ้ยิงยิงยิงไม่โดน อุ้ยไม่ตายอ่ะนะ อุ้ยอืมสไน อ๋อผมพก วางพกพี่ ยายายาไอ้นม
U A V recon standing by.
ดูดู ดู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 
Repeat, U A V recon is standing by.
โอ้มึงเอา มึงเอา สุดแต่งผมไปเล่นแล้วมันดูมึงเอาไปไปใช้ดิพี่แม่งอย่างโหดเลย
U A V online. Our U A V has been destroyed.
เอาแม่งดิพี่แม่งขโมยสุดแต่งผมไป ต้องฆ่ามันให้หมด ฆ่ามันให้หมด
Our U A V has been destroyed. Heads up, team. Enemy U A V spotted.
อุ้ยกลาง
Friendly airstrike incoming.
หืม เอ เคสี่เจ็ด สูตรดูทั้งนั้นเลยแม่ง ไอ้เว้น <laughs> มึงคิดว่าปืนติดติดเบต้าไงวะมันเล่นเนี่ยโอ้โหแอบอีก ปืนปืนกูไม่เห็นติดเบต้ามึงเอามาเล่นทำไมเนี่ยฮะ มันไม่เล่นปืนเบต้าฮะ ดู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 เก็บมาเล่นใหญ่เลย เออ ยิงมันเอออีกตัวหนึ่งเออสวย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 ฆ่าแม่งให้หมด อย่าให้เหลือ อะไรอะไร อะไรอะไร นี่กูต้นฉบับเว้ย <laughs> ต้นฉบับโดน โดนคนก๊อปไป <laughs> ต้นฉบับ
เฮ้ยไอ้ทนายตัวเดิมเลยนี่หว่า
ใช่พี่ไอตัวที่เราแบบไล่ยิงเขามา แล้วเขามาเล่นตามเราพี่นี่แน่เล่นตามกูไอสัตว์เฮ้ย <laughs> เล่นตามกูเหรอ เฮีย เดี๋ยวมีเพื่อนแบกแม่ โหเซตตามผมสามตัว ไอ้เหี้ย
เออ